สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม นี่วันนี้ผมมาอยู่ ที่ต้นมะม่วงพันธุ์อะไรนะพี่คิง
เขียวสามรส
เขียวสามรสนะมีลูกพอดีเลยแวะมาถ่ายให้ดูเนาะที่แปลงมีพันธุ์จำหน่ายด้วย ผมว่าลูกมันสวยมากเลยคือเห็นที่แรกผมนึกว่าเขียวใหญ่นะ
ไม่ใช่
มันแยกกันไง
แล้วเขียวใหญ่ลูกมันจะป้อมๆอ้วนๆลูกมันจะยาว
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราพามาดูเขียวสามรสก่อนวันนี้ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำมะม่วงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะเนาะดูฝรั่งกันน่าจะเบื่อแล้วเดี๋ยวพามาดูอย่างอื่นบ้างทำไมมันมีดอกแล้วมีลูกด้วย อันนี้มันออกก่อนเหรอ
มันติดก่อน
อันนี้ใช่ปะ
อันไม่ใช่อันนี้มันคุณสี
อ๋อมีมังคุดสีด้วย นี่มังคุดสีก็อีกสายพันธุ์นะเดี๋ยวว่างๆ ที่แปลงมีป่ะที่ไหนมีเดี๋ยวพาไปดูนะเป็นฝรั่งที่ผมชอบที่เอ้ย
มะม่วง
เป็นมะม่วง <laughs> เพื่อทำแต่คลิปฝรั่งกันนะเริ่มงงเป็นมะม่วงที่
อร่อยสุดแล้ว
อร่อยที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะผมว่าพันธุ์นี้อร่อยสุดแล้วอร่อยมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูเขียวสามรสกันก่อนเนาะดูขนาดผลเนี่ยดูจากมือผมนะ ลูกเป็นโล
โลกว่า
ดูมือเนี่ย รสชาติเป็นไง
มันก็จะมันอมเปรี้ยวหน่อย
มันนมเปรี้ยวจะออกไปทางพวกเขียวเสวยปะ
ๆใกล้เคียงแต่รสชาติมันจะอ่อนกว่าเขียวเสวยนิดนึง
เขียวเสวยจะรสจัดกว่า
แต่ ส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบเป็นของฝากอะไรเงี้ย
เพราะลูกมันสวย
สวย ขึ้นห้างมีขายบนห้างมีขาย
อ๋อ
เพื่อนทำส่งห้างอยู่
แล้วดูดิ อ๋อถ้าฝั่งที่โดนแดดมันจะออกแดงใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝั่งที่ไม่โดนแดดมันจะออกเขียวหน่อย
ใช่แต่ถ้าห่อมันก็จะเป็นเขียวหมดเลย
อ๋อพันธุ์นี้เขาก็ห่อกันใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ห่อ ใช่
เดี๋ยวดูนี่
อันนี้ลูกแกนลูกแกน <laughs> ลูกแกนถ้าลูกอย่างเงี้ยจะรสชาติจะดีกว่า
โอ้โห นี่ขนาดแกนนะเนี่ย เหรอ
อืม
อ๋อเนี่ยมันเป็นเหมือนกีบไปนี่
อ่า มันแกน
เราดูช่อดอกนะปีนี้ผมว่ามะม่วงปีนี้น่าจะดกนะ
ดูดอก
พอขับรถผ่านมาในสวนเนี่ย
ดอกเพียบ อ๋อมันหนาวนานด้วย
สำหรับ มะม่วง ลืมชื่อ
เขียวสามรส
เขียวสามรสแล้วมีที่แปลงมีกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะของสุวรรณพันไม้อุ้ยพันไม้แล้วก็ ปุ่มพันไม้มีลงกล่องพร้อมส่งเนาะราคาต้นละ 100 บาท
ต้น ละร้อย
ราคายังไม่รวมส่งนะกล่องหนึ่งใส่ได้ประมาณ4 ต้น
สี่ต้นฟิตเลยเพราะกิ่งมันจะใหญ่หน่อย
อ๋อมะม่วงที่นี่ทำกิ่งใหญ่นะไม่เหมือนฝรั่งมันได้ใส่ได้10
ใช่
แต่มะม่วง4 ต้นนี่คือฟิตแล้ว
สี่ต้น ฟิต
ใส่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้
จริงๆน่าจะได้สัก 2อะเนาะ
เลยแล้วแต่ขนาด เพราะว่ามันไม่ใช่กิ่งเดียวๆอ่ะมันจะเป็นกิ่งพุ่ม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 
อ๋อ มันจะเป็นเหมือน
มีกิ่งแขนงของมันออกไปด้วย
เป็นกิ่งแขนงออกมาอย่างนี้เลยฮะ
ใช่
ออกมาเป็นช่อมาเลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็น่าจะได้สัก2 ต้นเนาะกล่องหนึ่ง
ต้นประมาณนี้
ค่าส่งประมาณ150 บาทนะเนาะลองโทรมาสอบถามกันก่อนเนาะเผื่อใครสนใจมะม่วงเขียวสามรสนะผมว่า สวยมาก <laughs> โอเคครับวันนี้ก็พามาดูนะพันธุ์มะม่วงเขียวสามรสเดี๋ยวช่วงมะม่วงออกเยอะๆเดี๋ยวผมพาทัวร์สวนมะม่วงแถวสามพรานนี่ก็เยอะใช่ไหม
เยอะ
แล้วก็มีพันธุ์ใหม่ๆ
พันธุ์แปลกๆใหม่ๆ
พันธุ์แปลก
อัน นี้มันมีอีกชื่อหนึ่งชื่อกิมหง
ๆอ๋อ กิมหง
ชื่อเจ้า ชื่อเก่า
ชื่อเก่า
ชื่อดั้งเดิมชื่อ
ก่อนจะมาเป็นเขียวสามรส
ใช่ชื่อ
แสดงว่าเป็น
พันธุ์สายพันธุ์นอก
นึกว่าสายพันธุ์ไทย แต่ส่วนมากอะสายพันธุ์นอกแม่งจะลูกเบิ่มเบิ่มอย่างเงี้ยนะ
ลูกใหญ่
กิมหง
กิมหง
หรือ
เขียวสามรส
เขียวสามรส คือลูกหนึ่งแม่งมีสามรสเลยใช่ไหมจากชื่อ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะช่วงที่มะม่วงติดเยอะๆเดี๋ยวผมพาทัวร์สวนมะม่วงมั่ง ก็ทางสามพรานจะมะม่วงมีเยอะเหมือนกันทั้งพันธุ์ใหม่ๆพันธุ์สีแปลกๆแล้วก็พันธุ์โบราณพันธุ์ดั้งเดิมที่หาไม่ค่อยได้แล้วก็ยังมีอยู่นะมีพวก
มีอยู่มีเก็บสายพันธุ์อยู่
น้ำตาลเตา แล้วก็มีอะไรนะพันธุ์พระอาทิตย์ที่ไปขอถ่ายเขาครั้งที่แล้ว
อ่า ไข่พระอาทิตย์
อ๋อไข่พระอาทิตย์เนาะ แต่เดี๋ยวรอให้เขาติดผลก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาไปดูกันเนาะเผื่อใครอยากได้กิ่งพันธุ์เพราะทางสามพรานเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องมะม่วงเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าที่นี่ทำจริงๆแล้วอ่ะมะม่วงเป็นหลัก มากกว่าฝรั่งด้วยซ้ำ
มี มันก็พอๆกันเพราะว่ามันทางเนี้ยเขาจะเริ่มจากฝรั่งก่อน แล้วถึงจะมาเล่นมะม่วง
อ๋อ หมายความว่าฝรั่งมันได้ไวกว่า
ใช่
อ๋อแล้วก็มามะม่วง
ใช่
รับรองครับกิ่งพันธุ์แถวนี้นะ ทั้งร้านอุ้ยพันไม้กิติชาร้าน สวนพันไม้แล้วก็ปุ้มพันไม้นี่ ของแท้ของดีแน่นอนไม่มีส่งมั่วสายพันธุ์ ไปเอามะม่วงอะไรก็ไม่รู้เพาะเม็ดมาให้ไม่เคยทำอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ไหวพอ
เพราะหน้าร้าน
มันเสียชื่อ
หน้าร้านเขามีหลักแหล่งอะเนาะ ก็วันนี้ก็พามาดูเนาะสำหรับเขียวสามรสหรือชื่อ
กิมหง
กิมหงใส่ตะกร้าแล้วก็เป็นของฝากเนี่ยสวยเลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครสำหรับใครต้องการกิ่งพันธุ์เนาะก็ ร้านอุ้ยพันไม้เบอร์โทรก็ 0810051783 สำหรับ ขายปริมาณเยอะๆเนาะเป็นราคาส่งแล้วก็กิ่งพันธุ์ออนไลน์ก็เบอร์โทร 062-224-5099 ปุ้มพันไม้เนาะ ส่วนพันไม้เนาะ 090-989-3359 เนาะก็มีบริการพร้อมส่งออนไลน์ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางจะคิดเพิ่ม30
335
บาทเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ดูดิ
ใหญ่โต
เด็ดเลยได้ไหม อยากชิม เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย